สวัสดีครับพบกับช่องพังลักกี้ แฟมิลี่นะครับ ตอนเย็นวันนี้ก็พาลักกี้มาอาบน้ำเสร็จก็ออกกำลังกายเดินเล่นนะครับ บริเวณแถวศูนย์คชศึกษานะครับ วันนี้นะครับผมเนาะ นู่นนะครับแม่สาวลักกี้ก็เดินไม่รอพ่อควานแล้วนะครับทีนี้ เดินจำอ้าวไปนู่นแล้วนะครับนู่น อาบน้ำเพิ่งเสร็จนะครับอาบน้ำเพิ่งเสร็จครับ เดินเล่นเลาะหากินหญ้านะครับ ตรงแถว อ่าพิพิธภัณฑ์จิรมิตรนะครับ พิพิธภัณฑ์ตรงนี้นะครับผม มีล้อมาด้วยเหมือนเดิมนะครับล้อคู่ใจนะครับ แล้วลักกี้จะรีบไปไหนนะครับไม่รู้ <laughs> จะรีบไปไหน จะรีบไปไหนเนาะ เดินเร็วมากเลยนะครับ ออกกำลังกาย ไม่ได้ไปไกลที่ไหนนะครับ เดินแถวๆนี้นะครับผม อะไร หาของกินไม่มีหญ้านะ ไม่มีหญ้ากินครับ แห้งนะครับ ช่วงนี้แห้ง ไปนู่นแล้วนะ เราหากินหญ้านะครับ แต่หญ้าไม่มี ปล่อยเล่นก่อนนะครับ ตอนเย็นนะครับ ทุกวันก็พาออกกำลังกายนะครับ แบบนี้นะครับผมเนาะ ดูล้อนะครับ มีล้อล้อเดียวนะวันนี้นะครับ มาแค่ล้อเดียว ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว ไปไหนอีกแล้ว ไม่หยุดเลยนะครับ ไม่หยุด ถ้าไม่มีหญ้านี่ไม่หยุดเลยครับ พอมีหญ้ากินก็หยุด เข้าไปนู่นแล้ว เข้าไปไหนทางนั้น เข้าไปนู่นแล้วครับ เข้าไปหากินหญ้านะครับ เลาะเต็มหญ้านะครับ จีเข้าไปไหนมานี่เร็ว อู้อู้ ถอยถอย ถอนกินหญ้าก่อน ก่อนกลับบ้านนะครับก่อนกลับบ้าน <coughs> เลือกด้วยนะครับนี่หญ้านี้ถอนได้หรือเปล่าหญ้ามันสั้นนะครับ <laughs> ดูเวลานะครับช้างถอนหญ้านะเป็นยังไงครับ ดูสิครับหญ้าสั้นๆเขาสามารถที่จะ ถอนมากินได้นะครับ ถอนกินหมด เข้าไปไหนนู่น มา หากินแต่ตรงที่ไหนเขียวๆนะครับตรงไหนเขียวๆเขาก็จะถอนกินนะครับแห้งๆไม่ค่อยกินเท่าไหร่ฮะ ดู มือยาวๆนะครับ สั้นๆแบบนี้นะครับ ถอนได้ อร่อยไหม ล้ออยู่นู่นล้อ ดูขาหลังขาหลังขาหลังเขี่ยล้อมาด้วย ขาหลังเขี่ยล้อมาด้วยครับขาหลัง นี่นี่นี่ต้องไปด้วยนะครับไม่งั้นหาย <laughs> ไม่งั้นหายใช่ไหมลักกี้ไม่งั้นหาย อร่อยไหม ชอบกินนะครับตรงนี้นะครับมาแวะมาก็หากินตรงนี้ตลอดนะครับ เป็นหญ้าอ่อนๆนะครับหญ้าอ่อน สั้นๆนะครับ จะไปต่อแล้ว ไม่อยู่แล้วจะไปต่อแล้วนะครับหญ้าไม่มีกินแล้ว ตรงนู้นก็เป็น พ่อปู่ทันใจนะครับผมช้างอีกเชือกหนึ่งครับที่สูงใหญ่นะครับผม พ่อปู่ทันใจนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวใหญ่นะพ่อปู่ ตัวสูงนะครับผม สูงอีกเชือกหนึ่งนะครับเท่าๆกับ ปู่ทองใบเลยนะครับผม เดินทางกลับแล้ว แค่นี้แหละออกกำลังกายแค่นี้นะครับผมนี่ก็จะไปแล้วนะครับแม่ๆนะครับผม ไม่ไม่ลืมล้อนะครับไปแล้ว สำหรับคลิปวันนี้มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe น้องด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจน้องนะครับขอบคุณมากครับ